สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ เด็กๆคะวันนี้เรามาเจอกันดูสิคะบนโต๊ะพี่กุ๊กมีขนมเต็มเลยค่ะ วันนี้เราจะต้องมีคำถามเกี่ยวกับขนมแน่นอนเลยค่ะลูก เอาละค่ะ เด็กๆจะสังเกตว่าวันนี้พี่กุ๊กมีขนมอยู่สองกองนะคะ กองที่หนึ่งมีขนมจำนวนสิบหกชิ้น กองที่สองมีขนมจำนวนสิบแปดชิ้นค่ะ และคำถามของพี่กุ๊กก็คือ กองไหนมีขนมมากกว่ากันคะ ใครบอกว่าสิบหก ใครบอกว่าสิบแปด โอเคค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆรู้ว่าสิบแปดมีค่ามากกว่าใช่ไหมคะ แต่เอ๊ะเราจะเขียนในรูปของการเปรียบเทียบจำนวนระหว่างสิบหกกับสิบแปด ด้วยเครื่องหมายได้อย่างไรคะ นี่แหละค่ะ คือเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อความให้เด็กๆเข้าใจในเรื่องของการใช้เครื่องหมายในการเปรียบเทียบจำนวนได้ง่ายและมากยิ่งขึ้น คุณครูมีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เราไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ พบกันอีกแล้วนะครับ กับพี่เสื้อยืดเปรียบเทียบจำนวน แน่นอนว่าเราเจอกันแบบนี้จะต้องมีความสนุกสนานเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขรอเราอยู่มากมายนะครับ ไปดูกันว่าวันนี้มีอะไรสนุกให้เราทำกันบ้าง
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆ พอจะทราบกันมาแล้วใช่ไหมคะ ว่าในการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวน จะมีเครื่องหมายที่เป็นสัญลักษณ์ แทนค่าที่ได้จากการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนเหล่านี้ ได้แก่ เท่ากับ ไม่เท่ากับ มากกว่า และน้อยกว่าค่ะ
ดูเหมือนว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้จะทำให้พี่ลิงของเราได้ผลไม้มาเพิ่มอีกสองชนิดจำนวนมากเลยนะครับ โอ้โห ทั้งมะม่วงและมะพร้าวครับ เอ๊ น้องๆทราบไหมครับว่าระหว่างมะม่วงและมะพร้าวผลไม้ชนิดไหนมีจำนวนมากกว่ากัน การเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนที่มีสองหลักขึ้นไป หากเราใช้วิธีการจับคู่จำนวนสองจำนวนเหมือนที่เราเคยเรียนรู้กันมา อาจทำให้ต้องใช้เวลานาน เพราะเป็นจำนวนที่มากขึ้น ดังนั้นเราจึงต้องหาวิธีที่ทำให้การเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนนั้นง่ายขึ้นแบบนี้ครับ มะม่วงสิบสองผล และมะพร้าวสิบสี่ผล เป็นจำนวนที่มากกว่าสิบใช่ไหมครับ ดังนั้นเพื่อให้การเปรียบเทียบจำนวนของเราดูง่ายขึ้น เราจะทำการแยกจำนวนที่ครบสิบของทั้งสองจำนวนก่อน โดยการเขียนในรูปกระจายอย่างที่เราเคยเรียนกันมาแล้วครับ เริ่มจากมะม่วงสิบสองผล เขียนในรูปกระจายได้เป็นสิบ บวกสองครับ และมะพร้าวสิบสี่ผล เขียนในรูปกระจายได้เป็น สิบ บวกสี่ครับ น้องๆจะเห็นว่าผลไม้ทั้งสองมีจำนวนรูปที่ครบสิบเท่ากัน แต่มีจำนวนรูปที่ไม่ครบสิบไม่เท่ากันนะครับ และจำนวนรูปที่ไม่ครบสิบ นี่แหละครับ ที่เราจะนำมาเปรียบเทียบกันเพื่อดูว่าจำนวนไหนคือจำนวนที่มากกว่าหรือน้อยกว่ากันครับ เมื่อเราพิจารณาจากจำนวนไม่ครบสิบของสิบสองและสิบสี่แล้ว จะเห็นว่าจำนวนไม่ครบสิบของสิบสองคือสอง และจำนวนไม่ครบสิบของสิบสี่คือสี่ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าสองนั้นเป็นจำนวนที่น้อยกว่าสี่ จึงสรุปได้ว่าสิบสองน้อยกว่าสิบสี่หรือสิบสี่มากกว่าสิบสองนั่นเองครับ หรือมะม่วงมีจำนวนน้อยกว่ามะพร้าว หรือ มะพร้าวมีจำนวนมากกว่ามะม่วงนั่นเองครับ
พี่อยากกระซิบเทคนิคการใช้เครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่าอย่างง่ายๆ เพราะบางครั้งน้องๆอาจสับสนได้นะคะ น้องๆเพียงแค่จำง่ายๆว่า ส่วนกว้างของเครื่องหมาย จะหันไปทางด้านตัวเลขที่มีค่ามากกว่าเสมอ เช่น เก้า มากกว่า หก หรือ หก น้อยกว่า เก้า เห็นไหมคะ ว่าด้านกว้างจะอยู่ตรงเลข เก้า เพราะ เก้า มากกว่า หก นั่นเองค่ะ ง่ายนิดเดียวใช่ไหมเอ่ย
ว้าว เป็นยังไงบ้างคะลูก ฟังนิทานแล้ว มีความเข้าใจในเรื่องของการใช้เครื่องหมายมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นเรามาช่วยกันสรุปก่อนค่ะว่า เครื่องหมายที่ใช้ในการเปรียบเทียบจำนวนมีอยู่ด้วยกันกี่แบบคะ ถูกต้องค่ะ มีอยู่ด้วยกันสี่แบบ นั่นก็คือเครื่องหมายเท่ากับ เครื่องหมายไม่เท่ากับ เครื่องหมายมากกว่า และก็เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อกี้พี่เสื้อยืดนะคะ ยังฝากเคล็ดลับให้กับพวกเราด้วยนะคะว่าวิธีการเขียนเครื่องหมายมากกว่าและน้อยกว่านั้น ปากกว้างๆของเครื่องหมายจะหันไปทางเลขที่มีค่าเป็นยังไงคะลูก ใช่ค่ะ ปากกว้างๆของเครื่องหมาย จะหันไปทางเลขที่มีค่ามากกว่าเสมอนะคะ และนี่ค่ะ การเปรียบเทียบทำได้ง่ายๆเลยนะคะสำหรับจำนวน สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ พี่เสื้อยืดบอกว่าให้เราจัดกลุ่ม สิบ ใช่ไหมคะลูก และพี่กุ๊กก็ได้จัดกลุ่ม สิบ แล้วนะคะ สิบหก เมื่อจัดกลุ่ม สิบ ก็จะมีจำนวนที่ไม่ครบ สิบ อยู่ หก ชิ้น สิบแปด เมื่อจัดจำนวนกลุ่ม สิบ ก็จะมีจำนวนที่ไม่ครบ สิบ อยู่ แปด ชิ้น ลำดับต่อไปทำยังไงคะลูก ใช่ค่ะ เรานำหกกับแปดมาเปรียบเทียบกัน เมื่อนำหกกับแปดมาเปรียบมาเปรียบเทียบกัน ก็จะเขียนเป็นเครื่องหมายได้แบบนี้ค่ะ
สิบหก เท่ากับสิบหก สิบหก ไม่เท่ากับสิบแปด สิบหก น้อยกว่าสิบแปด และสิบแปด มากกว่าสิบหกนั่นเองค่ะ
เด็กๆมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วใช่ไหมคะ เมื่อทุกคนมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้ว เราไปเจอแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งกันค่ะ ข้อที่หนึ่งเป็นการเปรียบเทียบระหว่าง สิบเจ็ด กับ สิบเก้า เมื่อเรานำมาจัดกลุ่ม สิบ ก็จะได้ว่าจำนวนของ สิบเจ็ด จำนวนที่ไม่ครบ สิบ ก็คือ เจ็ด จำนวนของ สิบเก้า จำนวนที่ไม่ครบ สิบ ก็คือ เก้า ลำดับต่อไปเราก็นำ เจ็ด และ เก้า มาเปรียบเทียบกันค่ะ ก็จะได้ว่า เจ็ด น้อยกว่า เก้า และจากประโยคที่บอกว่า เจ็ด น้อยกว่า เก้า เราก็สามารถเขียนแทนด้วยเครื่องหมายเปรียบเทียบจำนวนได้อย่างนี้ค่ะ และ สิบเจ็ด น้อยกว่า สิบเก้า สามารถเขียนแทนด้วยเครื่องหมายได้แบบนี้ค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าส่วนกว้างของเครื่องหมายจะหันไปทางเลขที่มีค่ามากเสมอค่ะ ต่อไปเด็กๆไปดูแบบฝึกหัดข้อสามค่ะลูก ข้อสามเป็นการเปรียบเทียบจำนวนระหว่าง สิบแปด กับ สิบ บวก แปด เด็กๆคะหากเด็กๆเจอโจทย์แบบนี้ให้เด็กๆหาคำตอบก่อนนะลูก เรามาช่วยกันหาคำตอบของ สิบ บวก แปด กันก่อนค่ะ ว้าว ใช่ค่ะ สิบ บวก แปด เท่ากับ สิบแปด เด็กๆเห็นไหมคะ เมื่อเราหาคำตอบปุ๊บ ก็จะทำให้เราง่ายต่อการเลือกเครื่องหมายที่ใช้ในการเปรียบเทียบระหว่างสองจำนวนนี้ค่ะ เอ จำนวนที่หนึ่งเป็น สิบแปด จำนวนที่สองก็เป็น สิบแปด สิบแปด กับ สิบแปด สามารถเขียนเปรียบเทียบได้ว่ายังไงคะเด็กๆ ใช่ค่ะ สิบแปด เท่ากับ สิบแปด และคำว่าเท่ากับสามารถเขียนแทนด้วยเครื่องหมายแบบนี้ค่ะ และนี่คือเครื่องหมายเท่ากับค่ะ เป็นการแสดงว่า สิบแปด เท่ากับ สิบ บวก แปด ค่ะ เด็กๆได้ดูแบบฝึกหัดและก็ตัวอย่างไปแล้วนะคะ ลำดับต่อไปเดี๋ยวคุณครูพี่กุ๊กจะแนะนำวิธีการใช้สมุดและวิธีการบันทึกให้กับนักเรียนนะคะ
หนึ่ง เริ่มจากให้นักเรียนเลือกสมุดปกอ่อนขึ้นมาก่อนหนึ่งเล่ม เพื่อใช้ทำวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ สอง เขียนที่หน้าปกสมุดว่าคหนึ่ง สาม เมื่อนักเรียนเปิดสมุดแล้ว ด้านในของสมุดก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะสังเกตได้ว่ามีเส้นสีแดงขีดกั้นอยู่ ด้านนอกเส้นสีแดงให้นักเรียนเขียนว่าครั้งที่หนึ่ง และด้านในบรรทัดเดียวกับคำว่าครั้งที่หนึ่ง ให้นักเรียนลงวันที่ที่นักเรียนบันทึกค่ะ สำหรับเส้นบรรทัดที่ใช้นักเรียนสายชั้นป หนึ่ง เราใช้เส้นบรรทัดคู่เล็กนะคะ สี่ เรามาเริ่มบันทึกกันเลยนะคะ สำหรับเรื่องที่เราเรียนในวันนี้คือเรื่องการเปรียบเทียบจำนวน การเปรียบเทียบจำนวนแบ่งออกเป็นสองหัวข้อค่ะ หัวข้อที่หนึ่ง เครื่องหมายที่ใช้ในการเปรียบเทียบจำนวน เครื่องหมายที่ใช้ในการเปรียบเทียบจำนวนมีอยู่ด้วยกันสี่เครื่องหมายคือ เครื่องหมายเท่ากับ เครื่องหมายไม่เท่ากับ เครื่องหมายมากกว่า เครื่องหมายน้อยกว่า เด็กๆสามารถเขียนตามตัวอย่างได้เลยค่ะ หัวข้อที่สองคือ หลักในการเติมเครื่องหมาย หลักและวิธีการในการใช้เครื่องหมายในการเปรียบเทียบจำนวน มีวิธีการสังเกตอย่างนี้ค่ะ ส่วนกว้างของเครื่องหมายจะหันไปทางด้านของตัวเลขที่มีค่ามากเสมอ เด็กๆสามารถเขียนตามตัวอย่างได้เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ คุณครูเป็นกำลังใจให้นะคะ เด็กๆทำงานให้เป็นระเบียบและเรียบร้อย เมื่อถึงวันเปิดเทอมปุ๊บ อย่าลืมเอาสมุดเล่มนี้มาส่งคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ